อนะนี่เราเราสามารถสั่งสั่งตัดเสื้อให้กับคนคนนั้นเหมาะสมเข้ากับตัวได้อย่างดีแต่เหนื่อยหน่อยเพราะเสื้อที่ตัดก็ต้องไปวัดเอววัดสะโพกใช่ไหมครับนะดีแต่เหนื่อย นะครับนะฮะเหมาะสมเจาะจงได้เลยนะฮะเพราะบางคนบอกไม่เอาอ่ะฉันอยากใส่เสื้อโหลเนี่ยไปตามร้านปั๊บเอาเบอร์ S เบอร์ M เบอร์ L มาใส่เลยนะคอมันจะหลวมไปนิดแขนมันจะเลยไปหน่อยไม่เป็นไรแต่มันประหยัดเวลาดีนะครับนึกภาพถ้าใช้ moving average envelope อย่างที่เราใช้กันอยู่เนี้ย เกิดเราอยู่เป็นโบรกเกอร์มีลูกค้าที่ต้องดูแลอยู่ ยี่สิบคนแต่ละคนเล่นหุ้นคนละห้าตัวแล้วห้าตัวแต่ไม่ซ้ำกันเลย ต้องวิเคราะห์หาตัดเสื้อร้อยเสื้อเนี่ยมาใส่ให้กับหุ้นร้อยตัวเนี่ยนะฮะมันเหนื่อยมากเข้าใจไหมฮะถ้าคุณทำได้ก็ดีนะครับนะฮะแต่ถ้าไม่อยากเนี่ยนะฮะเราก็เลยอาจจะประยุกต์มาใช้เครื่องมือนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า โบลิงเจอร์ แบนด์ นะครับ โบลิงเจอร์ แบนด์ เนี่ยนะครับได้เส้นมาสามเส้นเหมือนกันมีเส้นค่าเฉลี่ย เป็นเส้นตรงกลางเหมือนกันเลย นะแต่เพียงแต่ว่านายบอลิงเจอร์คนคิดทฤษฎีนี้เนี่ยก็ตั้งชื่อไว้เป็นเกียรติเนี่ยนายบอลิงเจอร์เนี่ยเขา test มาในบ้านเขาเขาบอกว่าเนี่ย ค่าเฉลี่ยประมาณยี่สิบวันเนี่ยเหมาะสมที่สุดที่จะใช้ในการหาหาอะไรหาสิ่งที่เขาเรียกว่า standard deviation นะฮะความเบี่ยงเบนมาตรฐานนะฮะ เอส ที ดี ดี อาร์ วี เนี่ยย่อมาจากคำว่า standard deviation เป็นค่าทางสถิติที่เรามาทำเป็นกรอบบน top และกรอบล่าง bottom อันนี้ให้กับหุ้นเอ่อให้กับให้กับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะฮะโดยไอ้ความเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยแน่นอนไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะมันคือการหาว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นกรณีนี้คือราคาหุ้นเนี่ยเบี่ยงเบนนะฮะแปรปรวนไปจากค่าเฉลี่ยตรงกลางหรือค่ากลางของมันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะเมื่อได้ค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานมาแล้วเนี่ยนะครับในวิชาสถิติเขาก็บอกว่านะครับถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมีการเอ่อเรียกว่าแจกแจงความถี่แบบปกติเป็นการกระจายตัวแบบปกติเนี่ยนะฮะจากไปจากค่ากลางเนี่ยนะฮะเอ่อการตั้ง ประมาณสองเท่าหรือสามเท่าของความเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยก็จะครอบครอบคลุมนะความแปรปรวนนั้นๆของสิ่งนั้นๆเนี่ยไปได้เรียกว่าเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยของโอกาสที่ราคาหรือสิ่งนั้นเนี่ยจะทะลุเลยไปจากกรอบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะราคาหุ้นเนี่ยหลายๆครั้งมันก็ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็น normal distribution นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแค่หลักง่ายๆเวลาเขาจะคำนวณทันทีเขาเชื่อไว้ก่อนแล้วกันว่าเป็น normal distribution จะได้คำนวณง่ายๆนะครับถ้าถ้าเกิดเชื่อเป็นแนวคิดอื่นเนี่ยมันจะคำนวณยากกว่านั้นเยอะแต่ก็เลยเป็นกรอบง่ายๆว่าเราก็เลยตั้งกันในการสร้างกรอบตัวนี้ขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เท่าของความเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเอ่อเพียงแต่ว่านะในภาคปฏิบัติเนี่ยเวลาเราประยุกต์ใช้เนี่ยนะครับก็ต้องมีข้อพึงระวังข้อสังเกตนิดนึงยกตัวอย่างถ้าเราตั้งมันสองเท่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย แล้วเวลามันเป็นแนวโน้มลงแบบชัดเจนนะ มันไม่มันไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงเป็นเป็นเป็นการกระจายแบบปกตินักนะเป็นความถี่ปกตินั้นเนี่ยมันลงลูกเดียวเนี่ยมันก็เลยจะเกาะตามเส้นนี้มันไม่เลยเส้นไงมันแตะแตะเส้นพอดี แต่เกาะไปเรื่อยๆ เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะบอกแบบเมื่อกี้มันก็ไม่พูดมันก็ไม่เต็มปากบอกช้อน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 โอ้โหช้อนหักหมดเลย นะฮะเหมือนกันตอนมันขึ้นเนี่ยเวลามันขึ้นขึ้นแบบชันคือมีแต่ขาขึ้นอย่างเดียวอะเขาเรียกมันเบ้ซ้ายเบ้ขวาเนี่ยนะฮะเบ้บนเบ้ล่างเนี่ย มันก็ไม่ไม่เกินขอบไงแต่มันชนกรอบแล้วมันชนไปเรื่อยๆไอ้ว่าเรานี่แพงแล้วก็ขายเราว่าตรงนี้มันแพงแล้วก็ขายแล้วก็แพงปรากฏว่าขายหมูหมดเลยมันวิ่งวิ่งไปเยอะแยะเลยนะครับนี่คือปัญหาภาคปฏิบัติว่า นะจริงทฤษฎีพูดไปอย่างนั้นนะนะแต่ถ้าคุณใช้กรอบอย่างนี้เนี่ยนะแล้วแนวโน้มมันขึ้นจะชัดลงจะชัดเนี่ยกลายเป็น ขายหมูแล้วก็ซื้อหมามาแทนนะครับตอนทั้งขาขึ้นขาลงเลยนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าเอ่อเวลาใช้จริงๆเนี่ยก็ก็ต้องก็ต้องพิจารณาเหมือนกันคือถ้าคุณเข้าใจหลัก pattern เข้าใจหลักอะไรเนี่ยก็ต้องดูผู้นับประกอบนะครับว่าว่าเวลามันมีเทรนด์ชัดๆเกิดขึ้นเนี่ยเครื่องมือ overbought oversold ทุกชนิดจะเพี้ยนหมด นะครับไม่ใช่เฉพาะตัว moving average envelope เมื่อกี้หรือ Bollinger Band นี้นะครับนะฮะอะไรก็ตามที่มีเทรนด์ชัดๆนะครับ overbought oversold จะเริ่มมีปัญหาทันที นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งที่จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับในกรณีอย่างนี้เนี่ยเช่น ถ้างั้นเอานี้กับเผื่อเหนียวเลย เขาบอกถ้าสองเท่ามันอาจจะสัก เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไป เอามันสามเท่าเลยสามเท่านี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดประตูแพ้นะโอกาสที่ราคาจะเกินกว่ากรอบนี้ไปเนี่ยยากแสนยากหนึ่งในร้อยพูดง่ายๆหนึ่งในร้อย นะ ร้อยวันจะมีสักวันหนึ่งที่จะเกินอันนี้ไปอย่างเงี้ยนะ คุณก็เจอภาพอย่างเงี้ย ก็เลย คือด้วยความที่เรา conservative มากๆเนี่ยมันก็เลยไม่เกือบถึงไม่ถึงสักทีเกือบแตะไม่แตะเกือบถึงไม่ถึงเกือบแตะไม่แตะเข้าใจไหมฮะก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ช้อนสักทีไม่ได้ขายสักทีนะฮะเพราะมันก็อาจจะกว้างกันไปต้องอย่างเพศสุดๆเลยฮะเช่นอย่างเช่นเนี่ยลงมาแบบ ตกใจไข้หวัดนกตอนมกราเนี่ยแบบตกใจสุดขีดปื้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 ดลงมาอย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่าก็ยังแค่เกือบแตะมันรออยู่หกสี่หกมันมาหกสี่เก้าขาดไปสาม point อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่ามันจะมีนะหุ้นถ้าเป็นอันนี้เซตแต่ถ้าหุ้นรายตัวมีนะทะลุไปเนี่ยมีแต่ก็น้อยครั้งมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเราก็เห็นแล้วว่าเออบางทีนะใจกล้าบ้าบิ่นตั้งแค่สองเท่ามันก็เสี่ยงไปในหลายๆครั้งเพราะบางทีเราดูเทรนไม่เป็นไม่รู้ว่าอันนี้เทรนเทรนแรงไม่แรงนะฮะตั้งสามเท่าบางทีโอ้โหมันก็ไม่ได้กินเลยเหมือนกันนะฮะเล่นรอบไม่ได้เลยเหมือนกันก็อาจจะเดินสายกลางก็ได้ก็ สองจุดห้า เท่า นะครับก็คือไม่มากไปไม่น้อยไปเดินสายกลางอย่างนี้ก็ทำได้นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำได้นะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ นะครับเอออย่างนี้เออพอได้ขายหน่อยพอได้ช้อนบ้างเข้าใจไหมฮะพอได้ขายบ้างนะฮะพอได้ช้อนหน่อยก็ก็เป็นหลักอันหนึ่งที่ทำได้หรือไม่ก็อีกแบบนึง นะฮะเดินสายกลางอีกแบบเหมือนค่าเฉลี่ยเรายังใส่หลายๆเส้นได้เลยแล้วก็ใส่ Bollinger Band ไปหลายๆอันก็ได้ นะใส่ไปสามอันเองได้ไม่มีใครว่านะครับนะคุณก็จะได้ Bollinger Band มาสามอันแล้วเพียงแต่ตั้งตั้งค่าเป็นโซนเอาไว้ ไออันแรกเนี่ยตั้งแบบ เดินสายกลาง สองจุดห้า เท่าอันที่สองอ่ะอ่า ใจร้อนหน่อยตั้งมันสองเท่านะฮะอันที่สามเอาแบบ conservative สุดๆเลยนะครับตั้งมันเลยสามเท่าอย่างนี้นะครับ นะคุณก็ได้กรอบมาแล้วคือเป็นโซนน่ะนะฮะนั้นพอเข้าอาจจะต้องเข้าย่านโซนนี้นะฮะถึงจะเริ่มทยอยออกเข้าโซนนี้เมื่อไหร่ก็เริ่มทยอยรับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้ายังไม่แตะโซนเลยไม่เอาอย่างนี้อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ สามารถทำได้นะฮะเหมือนเราสร้างค่าเฉลี่ยหลายๆอันขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะได้เป็นภาพโซนอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถเห็นกรอบในการที่จะซื้อและขายได้ง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับคราวนี้วิธีการอย่างนี้เนี่ย ที่บอกว่าเหมือนเสื้อโหลก็เพราะว่า เราก็เหมือนเราตั้งถ้าเราคุณตัวเล็กคุณก็ใส่เสื้อเบอร์ S ใช่ไหมอาจจะใส่ ห้าเอ้ใส่ว่าสองอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเอ่อถ้าคุณตัวกลางๆหน่อยก็ใส่ สองจุดห้า นะถ้าคุณตัวใหญ่หน่อยก็เหมือนใส่เสื้อเบอร์เบอร์ L ใช่ไหมฮะก็ใส่มันสามเท่าอย่างเงี้ยนะฮะ สองจุดห้า นี่ก็เหมือนเบอร์ M อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเอ่อคราวนี้เวลาเราตั้งอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีลูกเล่นอีกนะครับก็คือ คุณอาจจะเอาไอ้ค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย standard deviation เนี่ยมาถัวเฉลี่ยอีกหนึ่งตลบนะครับเพื่อทำให้กรอบนี้มันมันมีหน้าตาการเคลื่อนที่แบบหนึ่งคุณเห็นว่ากรอบนี้มันจะเดี๋ยวเดี๋ยวก็บานออกเดี๋ยวก็หุบเดี๋ยวก็ตีบนะเดี๋ยวก็แกว่งขึ้นไปอ้าวไหลลงมาอีกแล้วนะฮะเพราะอันนี้เนี่ยมันแปรเปลี่ยนไปตามค่าความเบี่ยงเบนที่หาได้ในแต่ละวันนี่จำนวนบอกความจริงค่านี้น่าจะจับมันมาให้มัน smooth นะคล้ายๆค่าเฉลี่ยไงเพื่อให้มันดูมีเสถียรภาพมากขึ้นเราก็สามารถทำได้โดยการเอาความเบี่ยงเบนมาตรฐานนี้มาเฉลี่ยยกตัวอย่างสมมติว่าผมใส่ โบลิงเจอร์ แบนด์ ไปเส้นหนึ่ง นะครับแล้วผมก็จับมัน มาเปลี่ยนแปลงซะบอกว่าเอาละผมตั้งมันซะอย่างที่ว่าเนี่ยเอาสามเท่าเลยนะนะแต่สามเท่าเนี่ยถ้าเห็นแล้วถ้าสามเท่าแบบโดยทั่วไปนะพอราคาเริ่มลงแรงปั๊บมันรีบถ่างออกมันก็เลยไม่ได้ซื้อสักทีเวลามันขึ้นแรงมันก็รีบถ่างออกอีกเหมือนกันมันก็เลยไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายสักทีเราก็เลยบอกว่าสามเท่านะแต่ว่าเราเอาสามเท่าแบบ แบบถัวเฉลี่ยความเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับมันจะได้เคลื่อนที่แบบเอ่อ smooth ขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เราได้กรอบอีกแบบหนึ่งขึ้นมาเช่นผมถัวเฉลี่ยยี่สิบวันเลยของความเบี่ยงเบนมาตรฐาน จากจากเห็นกรอบที่ยักษ์เนี่ยนะฮะมันจะเริ่ม smooth นะมันจะเริ่มราบเรียบนะครับมันก็เลยรู้ว่าอ๋อใช่อย่างนี้นะ สามเท่าก็จริงแต่ยังได้ซื้อเข้าใจใช่ไหมครับนะสามเท่ายังได้ซื้อสามเท่ายังได้ขายสามเท่ายังได้ขาย นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีเดินสายกลางอีกแบบหนึ่งเอาความเบี่ยงเบนเนี่ย ที่มันแกว่งมากๆไปก็ไม่ดีแกว่งน้อยๆไปก็ไม่ดีจับมาถัวเฉลี่ยซะ นะฮะเป็นความเป็นความเบี่ยงเบนโดยเฉลี่ยในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะหรือประมาณยี่สิบวันตามที่ Bollinger Band เขากำหนดขึ้นมาอย่างนี้ส่วนคุณจะไปใช้สิบวันดีไหมห้าวันไหมหรือจะเอาห้าสิบวันเลยไหม ก็เป็นเรื่องที่เราขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นหุ้นระยะสั้นกลางยาวเข้าใจใช่ไหมฮะเราเล่นสั้นเราก็ต้องยึดบนเส้นระยะสั้นของเราอาจจะเป็นห้าวันสิบวันเราเล่นระยะยาวเจ็ดสิบห้าวันเราก็ต้องใช้ยึดตัวนี้เป็นเจ็ดสิบห้าวันอย่างนี้เป็นต้นนะรวมถึงอื่นๆอีกนะฮะก็เช่นไม่ว่าจะใน envelope เมื่อกี้หรือ Bollinger Band คุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนวันหรอกแต่คุณเปลี่ยนจากวันเป็น week มันก็เป็นกรอบแบบ weekly ใช่ไหมฮะเปลี่ยนเป็น month มันก็เป็นกรอบแบบ monthly ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถประยุกต์ได้โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงค่าข้างในนั้นนะครับอันนี้ก็เห็นว่า เราก็ได้เสื้อเสื้อเบอร์ถ้าเป็นเบอร์ถ้าเป็นสามเท่าแบบไม่ถัวเฉลี่ยเนี่ย มันอาจจะเหมือนเบอร์ X เอ็กซ์ แอล ใส่เสื้อเบอร์ เอ็กซ์ แอล เลยนี่เราเอาสามเท่าแต่ถัวเฉลี่ยหน่อยอาจจะเหมือนแค่ใส่เสื้อเบอร์ L คือไม่อ้วนเกินไปนักอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ดูมันง่ายดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะจะดูหุ้นอะไรก็ตามก็แค่พิมพ์หุ้นนั้นลงไป มันก็บอกได้แล้วว่านี่แปลว่าแพงนี่แปลว่าถูกนี่แปลว่าแพงนี่แปลว่าแพงนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อแต่ ปัญหาของมันคือ เอ่อเนื่องจากเป็นเสื้อโหลเนี่ยเมื่อไหร่เวลาหุ้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเปรียบเสมือนคน นะเคยผอมๆกลางๆเกิดวันดีคืนดีกินจุขึ้นมา คำว่ากินจุก็คือดูจาก volume volume โตมากๆ